ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนควายมีชีวิตพาชมหุ่นเหล็กสถานโลกันที่เดอะโฮลี่แลนด์แดนศักดิ์สิทธิ์สมุทรสงครามนะ <laughs> จะบอกให้
รู้จักควายไหมครับ
รู้จักค่ะ
เดี๋ยวควายจะนำเราไปเที่ยวชมเดอะโฮลี่แลนด์นะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดา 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 โอ้โหไม่ธรรมดา
ของนี้ก็เป็นพม่าเนาะ
ครับ
ไทยเรียกควายอีสานเรียกกล้วยพม่าเรียก
จวยนะครับ จวยนะครับ <laughs>
เพื่อไม่ให้คนลืมสัตว์ที่มากมีบุญคุณของเราคือควายวันนี้ควายจึงกลับมาทำหน้าที่ใหม่คือเป็นไกด์นำเที่ยวชมเดอะโฮลี่แลนด์แดนศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม
วันนี้ไม่มีอะไรดีเท่าควายละมันจะพาเราชมสิ่งมหัศจรรย์ควายมาเจอลิงยักษ์เมตาเวิร์ดเมตาเวิร์สเมืองหอยหลอดยอดลิ้นจี่มีอุทยานรอสอง
อันนี้จะเป็นคำขวัญประจำจังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋ออ๋อครับครับ
ทีมงานพี่คำรณหว่างหวังศรี
อ่า กินเด็กคนนั้นหน่อย
เหล็กอาจเป็นแค่โลหะเหลือทิ้งแต่รีไซเคิลนำกลับมาสร้างเป็นสิ่งดึงดูดใจคนได้
ไม่ต้องไปพม่าใช่ไหม
ตรงนี้เลยค่ะอันนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเราเลยนะคะ จะเป็นพระธาตุอินแขวนจำลองนะคะ
อ่าพระธาตุดินแขวน
เป็นหนึ่งในห้าสถานที่มงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าเคารพและศรัทธามากเลยนะคะ อันนี้ทำเป็น เป็นพระธาตุจำลองอยู่ที่นี่
ที่นี่มันมีเรือโบราณโบราณเยอะเหรอ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ เรือเนี่ยเป็นเรือเก่าที่เคยใช้งานมาแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเอาให้กับน้องๆหนูๆได้มาดูว่าสมัยก่อนคนโบราณเนี่ยมีเรือหลากหลายชนิด
ส่วนควายคือไกด์นำเที่ยวนั้นมีชีวิตมีจิตใจเต็มเปี่ยม
นี่ถ้ำอะไรครับ
ด้านในนะคะจะเป็นถ้ำสิบสามหมูป่าค่ะ ตรงนี้เนี่ยจำลองเหตุการณ์ที่เยาวชน สิบสาม คนนะคะ ติดถ้ำหลวงนะคะ เป็นเวลา สิบเจ็ด วัน แต่ทุกคนรอดชีวิตหมดเลย
วันนี้พระเอกของงานก็คือ
ไอ้นี
ไอ้
่
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเหล็กกับควายวันนี้อยู่คู่กันได้แต่ไม่ใช่ควายเหล็กขอรับ
เขาว่าควายโง่
กูไม่ได้โง่ สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้ขึ้นชื่อลือนามสมุทรสงครามแต่บรรพกาลขอลูกขอหลานจงสืบสานต่อไป
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเป็นอีกจุดที่อยากพาทุกคนไปยนไปเยี่ยมเพราะมันเป็นพิพิธภัณฑ์ย้อนอดีตมาสู่ปัจจุบัน เดอะโฮลี่แลนด์ แดนศักดิ์สิทธิ์สมุทรสงครามนะ <laughs> จะบอกให้
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้